สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวมิถุนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือมีความรักแล้ว มีแฟนแล้ว หรือกำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเป็นการทำนายดวงของคนมิถุนที่ยังโสดนะคะ อ่ะ รอบแรกจะเป็นของดวงของคุณมิถุนที่มีคู่แล้วมีความรักแล้วนะคะ ว่าความรักจะเป็นอย่างไร ขอ เอ่อ ไพ่ทาโร่นะคะ ได้ทำนายแล้วก็ชี้แนะชี้นำให้กับชาวมิถุนด้วย ด้วยครู A ปัทมพรนะคะ เป็นผู้ทำนายและก็เป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีมิถุนด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขอ ใช้จิตนะคะ ตั้งอธิษฐานเป็นตัวแทนของชาวมิถุนเลยว่า ในเดือนพฤษภาคมนี้ ตัวตนของชาวมิถุนเป็นอย่างไร เขาคนนั้นที่เป็นคู่รัก เป็นสามี เป็นแฟน หรือคนที่กำลังคุยอยู่นั้น เขาตัวตนเขาเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร และไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรแก่ชาวมิถุนคะ ค่ะ ตัวตนของชาวมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ย คล้ายๆกับว่าเหมือนจะมีคู่แข่ง เหมือนจะยังไม่ได้ ไว้วางใจอะไรนักในความรักความสัมพันธ์ เหมือนความรักของเราเนี่ยมันอยู่ในเกม อยู่ในการแข่งขัน แต่เราอะ แต่เราเนี่ยคือผู้ที่เหนือกว่าในเกมนี้ในการแข่งขันนี้นะคะ ถ้าตีความหมายก็หมายความว่า ถ้าเราเป็นเมียเราก็เป็นเมียหลวงอยู่ตอนนี้ ถ้าเราเป็นแฟนเราก็เป็นแฟนคนที่หนึ่งนะคะ หรือเราอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคุย เราก็เป็น number one อยู่ อาจจะมี number two three four five มาเรื่อยๆนะคะ อยู่ในเกมการแข่งขัน เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่ง หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้เราอาจจะ ไม่ได้ไว้วางใจคนรักของเราแฟนของเราเท่าไรนักนะคะ เราอาจจะหวาดระแวงเขาว่าเขาจะ แอบคุยกับใครหรือเปล่า เขาจะมีใครแอบซ่อนอยู่หรือเขาเอ่อ มีคนคุยหลายคนหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกในตัวตนของเรา คือเราอ่ะก็ไม่ได้ไว้วางใจเขาเท่าไหร่นักในเดือนนี้ไม่รู้เกิดอะไรแหละ แต่เรารู้สึกแบบนั้นอะว่า มันเหมือนมีใครอีก ที่เขายังแบบว่ายังไปให้ความสนใจนอกจากเราแล้วนะคะ อ่ะแล้วมาดูตัวตนของแฟนเรา สามีของเราหรือ คนที่เราคุยด้วย เขาไม่ได้คิดอะไรนะเขาเขาแบบว่า เขามีความพึงพอใจเขามีความสุขเขามีความอิ่มเอมเขามีความภาคภูมิใจหรือเขาแบบว่าคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะเขามีแฟน ที่น่าภาคภูมิใจ เเขาเขาหล่อเขารวยหรือเขาภาคภูมิใจในตัวเองประมาณนั้นนะคะตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีความ หยิ่งทะนงนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองทีเดียวเลยแต่จะถามว่าแล้วเขามีไหมอ่ะเขาแอบมีใครไหม อยากจะบอกอยากจะบอกแบบจริงๆอยากจะพูดอะไรที่มันดูบวกนะแต่ด้วยด้วยไพ่เนี่ยออกมาแบบนี้ทำให้มีความรู้สึกว่า มันน่าจะมีแววนะมันเหมือนเป็นรักซ้อนอะมันน่าจะมีแววแต่ถึงมีแววยังไงอะเราก็อยู่เหนือกว่าคนอื่นๆนะ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปก็แล้วกันมันอาจจะเป็นแค่การสงสัยมันอาจจะเป็นแค่ความ หวาดระแวงนะคะ แต่มันก็ไม่ผิดนะ การที่เรามีคู่ครองแล้วเราแบบว่าระแวงเราไม่ได้ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะมันเกิดขึ้นได้ค่ะ ด้วยสถานการณ์ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยความเป็นคนไทยอ่ะ <laughs> มันก็จะต้องมีเนาะเออด้วยนิสัยของคนไทยนะคะผู้ชายเจ้าชู้แล้วก็ผู้หญิงก็แบบว่าเดี๋ยวนี้ก็มีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นของธรรมดาเนาะการที่เราจะระแวงเอาไว้บ้างไม่ต้องเยอะนะคะมีบ้างก็เหมือนกับเราติดเครื่องเอ่อเราติดติดเครื่องกันขโมยไว้ในหัวใจเราก็แล้วกันนะคะเอาไว้ถ้ามีแววอะไรมาแบบหนักๆจริงๆอ่ะเราก็เอ่อจะได้ จะได้แบบว่าหาวิธีการนะคะมาป้องกัน คนที่จะมาขโมยของรักของหวงของเราไปค่ะ อนาคตเป็นยังไง อ่ะไพ่บอกว่านิ่งๆไว้เฉยไว้ เย็นไว้ก่อน รอดูสถานการณ์ดูไปเรื่อยๆ ในจริงๆในเกมนะคะถ้าในเกมของความรักในเกมของเอ่อครอบครัวผัวเมียเมียน้อยเมียหลวงหรือว่าการมีกิ๊กเนี่ยคนที่ออกมาพูดเยอะคนที่โวยวายจะเป็นคนที่เสียเปรียบ ยิ่งสงบยิ่งนิ่งเท่าไหร่ ผู้ชายจะให้ความเกรงใจ เพราะเดาทางไม่ถูกว่าผู้หญิงเนี่ยคิดอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาเตือนว่าให้นิ่งให้สงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปด้วยวิถีทางของมันเอง และคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะคลี่คลายจะดำเนินไปจะ สานต่อกันไปได้อีกเรื่อยๆ ยังมี แนวโน้มที่จะเดินต่อไปได้อีกนะคะ เกมนี้ยังไม่จบง่ายๆ ยังคงสามารถที่จะดำเนินต่อไป ยังคงกลับมาหวานชื่นกันได้อีก ยังคงมีความโรแมนติก ความเอื้อเฟื้อ ความ เอ่อ caring เห็นอกเห็นใจกัน การ support ยังคงสามารถที่จะดำเนินไปได้อีก แต่ความรู้สึกในช่วงนี้มันอาจจะแบบว่าเรานั่นแหละ เป็นที่เรานั่นแหละ เราอะรู้สึกเหมือนหวาดระแวง เรารู้สึกเหมือนแบบเรามีคู่แข่งในความรักนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เอาชนะความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ทำตัวให้นิ่งให้สงบ เอ่อ ทำหน้าที่ของเรานะคะ ยังคง take care ยังคง support ยังคงแบบดูแลเอาใจใส่กันนะคะ เป็นอย่างดีเหมือนเดิม เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปไปในทางที่ดี ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูให้กับ ชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่ว่าเดือนนี้เราจะได้เจอคู่ไหม เราจะได้ เอ่อ พบคนที่จะมาเดินจูงมือกันไหมนะคะ จะ จะมีคนมาแบบสอยเราลงจากคานไหมนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร และเขาก็จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวมิถุนนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายและชี้แนะให้กับคนมิถุน ที่ยังโสดอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคมนี้ เอามาดูซิว่าชาวมิถุนน่ะจะมีแฟนไหม มีความรักไหมในเดือนนี้นะคะ แล้วความรักจะเป็นอย่างไร ถ้าเจอน่ะเขาคนนั้นน่ะจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง จะเข้ากันได้ดีไหม นะคะ หรือ เอ่อ ไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรชี้แนะชี้นำอะไรบ้างคะ เอาละค่ะ จริงๆคนมิถุนนะ เป็นคนที่รักจริง เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ ทุ่มเท รักใครรักจริง แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะ <laughs> เปย์ทั้งกายทั้งใจและทรัพย์สมบัติเลยแหละ ใครที่ได้ชาวมิถุนไปเป็นแฟนเนี่ย ไปเป็นคนรักเนี่ย ถือว่าเขาโชคดีมาก เพราะชาวมิถุนน่ะ เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นผู้ให้ เป็นผู้ support เลยแหละนะคะ อ่ะ เราเองนะคะ เราเป็นคนแบบนี้ แล้วเราจะสามารถดึงดูดใครได้ไหม เรามาดูซิ เราเองเราเองเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนพูดจา ไพเราะเป็นคนพูดจาที่ถูกใจรู้รู้ว่าควรจะพูดแบบไหนให้ถูกใจคนนะคะการเข้าสังคมจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เป็นจุดสนใจจะนำมาซึ่งคนที่ถูกตาต้องใจนะคะถูกสเปคเราเนี่ยเข้ามาจากวงการสังคมการติดต่อการพบปะนะคะอ่ะมีแนวโน้มนะคะ มีงานไหนที่จะต้องพบปะหรือทางออนไลน์ก็ได้นะคะ คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือนิสัยเป็นเด็กกว่าเรานะคะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่โอ้ถ้าถ้าเจอเราปุ๊บเนี่ยถ้าเขาถูกใจเราเด็กลักษณะอย่างเงี้ยหรือคนลักษณะแบบเนี้ยเป็นลักษณะเด็กหัวดื้อหัวรั้นเนี่ย ถ้าเขาถูกใจเราเนี่ยเขาจะแบบว่าทุ่มเทเลยนะเขาจะบุกเลยลุยจีบเลยนะคะมาแบบเร็วมากเลยนะคะมาอาจจะแบบว่ามาคุยแบบขอเป็นแฟนเลยเพื่อนไม่เอาเพื่อนมีเยอะแยะและเดี๋ยวขอเป็นแฟนเลยจะเป็นความสัมพันธ์แบบ เร็วเร็วมาเร็วนะคะแต่จะไปเร็วหรือเปล่านั้นเดี๋ยวก็คงต้องดูกันต่อไปแต่ลักษณะที่จะเข้ามานะคะคนที่จะมาเข้ามาหาคนมิถุนในช่วงเดือนนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะเป็นคนเด็กกว่าเป็นคนที่เอ่อเข้ามาจีบแบบเร็วๆนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นักคุยคุยกันไปอาจจะไม่ได้ถูกใจเราไปซะทั้งหมดอาจจะมีบุคลิกบางสิ่งบางอย่างที่เรายังคงไม่พึงพอใจและตัวเขาเองเนี่ยคนที่เข้ามาคุยอ่ะก็พอคุยกับเราปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์คงต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะ ดูกันไปศึกษากันไปก่อนนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาจีบเราแบบรวดเร็วเนี่ยแต่การตัดสินใจว่าจะไปต่อไหมยังคงต้องศึกษากันไปอยู่ยังคงต้องมีการคุยกันไปยาวๆนะคะตรงนี้ถือได้ว่าชาวมิถุนมีโอกาสที่จะได้ได้เจอคนคุยนะคะมีโอกาสที่จะได้ มีคนเข้ามาหาอาจจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้หรือการไปเพื่อนฝูงแนะนำมาให้รู้จักหรือจากการไป ติดต่อพูดคุยเข้าสังคมนะคะอาจจะเข้างานเลี้ยงหรือว่าการติดต่อการงานอาจจะได้เจอกันแล้วก็เป็นคนที่ดูลักษณะเหมือนเด็กกว่าเราหรือว่านิสัยเด็กกว่าเรานะคะจะเข้ามาแล้วก็แต่ขอให้ใช้เวลาในการดูแล้วก็ศึกษากันไปก่อนนะคะถามว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ต้องเอ่อดูกันอีกทีหนึ่งนะคะในเดือนนี้คงยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปมากมายอะไรนักนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยอย่าใจเร็วด่วนได้นะคะต้องดูกันไปก่อนสักระยะหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าอุ้ยดูกันไปยาวนานสิบปียี่สิบปีอันนั้นมันก็แบบเดี๋ยวมันจะหมดอายุนะคะของมันมีหมดอายุได้เหมือนกันนะผู้หญิงเรายิ่งเอ่อถ้า ถ้า สี่สิบ แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ สามสิบ อัพแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ ขอดูแบบว่าเงื่อนไขสัก สองสาม ข้อตรงก็โอเคได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอเอ่ออวยพรให้กับชาวมิถุนนะคะ ได้มีความรักที่หวานชื่น ได้พบเจอคนที่ถูกใจถูกสเปค ได้เป็นเจอคนที่ใช่นะคะค่ะ ก็สำหรับการทำนายที่ครูเอปัทมพรนะคะ ได้ทำนายผ่านไพ่ทาโร่ให้กับชาวมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้หากตรงกับดวงชะตาของท่านนะคะ ก็รบกวนมากดเม้นให้กำลังใจกันนะคะ ติดตามฝากติดตามกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้กำลังใจกัน แล้วก็ส่งพลังงานบวกผ่านการทำนายไพ่ยิปซีด้วยประสบการณ์และความสามารถพิเศษนะคะ ในการทำนายไพ่ตรงนี้เนี่ยเอามามอบส่งพลังงานให้กับทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ